มา สำหรับอาหารมื้อนี้ครับ อ่า นี่เคเคนายครับเคนาย
ไป เอาตรงนี้กันไปลุกลุกลุก
เคนาย
ไปไล่เคนาย
เป็นอะไรเคนาย
เคนายเคนายใครฝึกมากัน เคนายจอน
เคนายจอน อ๋ออยู่เป็นด้วยนะอยู่เป็น
ทำไมเมื่อคืนบักหลาบักหลาถ่ายรูปไม่ชัดเลย
แกงส้มแกงส้ม
มีใครแพ้กุ้งไหม
เออมีแพ้กุ้ง
มีใครแพ้กุ้งไหมครับ
มีใครแพ้กุ้งไหมครับ
มีใครแพ้ฟูไหมคะ
กินแต่ไก่แล้ว
กุ้งหมดทะเลว่ะ
มันจะไม่เป็นไร
เป็นค่ะ
แค่แต่ชิวครับ
ไอ้ไหว้ไหว้
ไข่ใครคะ มันมีกุ้งอยู่ข้างในมันต้มรวมกัน น้องน้อง น้องเดียว มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม
มันจะไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันต้มรวมกัน
ไม่เป็นไรเอาอยู่ ถ้าเป็นก็ค่อยแก้แพ้
จ้ะไม่แพ้เนาะ จ้ะ
ปลอบปลอบใจเพื่อรับการฝึกดีเหลือเกินนะ
เป็นไรบอกหมอแล้ว
ผู้อยาก
กุ้งหมดทะเล
วันนี้จะมาเหนื่อยกันอีกมื้อนึงครับ ผมผมกินข้าวเหนื่อยกว่าว่ายน้ำนะครับ ตอนนี้ ใช่จริง
ห้ามกินเยอะ
ช่วงบ่ายอย่าไปให้อาหารปลานะครับ
อืม ไปให้อาหารปลาในทะเล
ถ้าเป็นปูเฟสเนี่ย เต็มหน้ากาก
เต็มหน้ากาก ว่าถ้ากินไปให้อาหารปลานี่คือปลาวิว่ายตอดตามเลยตามตัวเลย เออ
ประสาทขึ้นมา
เคนายใคร
เคนาย
เคนายใครนะ
กำลังลง
อ๋อ
ดูดีสุดแล้ว
อ๋อเคนายอะ
เอาไปซักหน่อยนึงนี่คือ
นึกว่านักเรียนนักเรียนไปเขียนคิวให้มัน
น้ำมันสูง
จะไม่ต้อง
อย่าไปเชื่อมัน
ผมเลี้ยงพี่แพ้วด้วย เลี้ยงทุกคน
อัญญาลาก็ฝากมานะไม่อยากจะพูด
บ้านบ้านผมอยู่แค่ริมนอยอยครับ
บ้านพี่อยู่เนี่ยออกไปสองร้อยเมตรเนี่ยไปกินบ้านพี่
อัญญาลาอัญญาลากับหมวดสายฝากมา
อายาลายิ้มบุญยะ
อัญญาลากับพี่แชมป์
ดูพี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่เลี้ยง
ออกไปสองร้อยเมตรใช่ไหม
อย่าไปเชื่อเว็บเยอะ
นี่ไงศูนย์ฝึกทหารใหม่เนี่ย
เปลี่ยนครับ
พี่ไปทำอะไรเมื่อยมือขนาดนี้
พี่เขาอยู่ ไปพี่
เป็นไงครับสองสองเป็นไงกับข้าวอร่อยไหมครับ อร่อยครับ ไปครับเชิญนะครับเชิญ
จะไปยืนบนเพดานเลย เออตัวเตี้ยตัวเตี้ย
ไม่ใช่ครับผม
เราต้องจับให้มันสั้น
จะร้อน
อุ้ยขอต้อง นี่ไงคะ
เดี๋ยวไข่ไข่ไข่ครับเอาไข่
เอาไข่ไปด้วยค่ะ
ไข่
จะหาว่าลำเอียง
เออ กับข้าวน่ากินนะครับอืมมื้อนี้
ครับ
รุ่นนี้กับข้าวอร่อยมาก
เคยเห็นต้นมันอะ มันเกิดใต้ดิน ก็ไปขุดขึ้นมา เชื่อพี่เดี๋ยวพี่เรียนมา
พี่พี่เรียนมา
ได้ยังแบบเราไปลังเลใช่ไหม
ครับทุกอย่าง
ตอนนี้หายลังเล
หายลังเลครับทุกอย่าง
ทำไมหายลังเล
เพราะ ว่า ปูปูมันหาให้แต่ต้น ตามจริงผมมาไม่ได้หวัง
อืม ส่วนหนึ่งเป็นไงบ้างครับกับข้าวน่ากินไหมครับ
น่ากินมากเลยครับ
ไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวัง
ที่อุตส่าห์มา
นะครับแต่ก็กำลังแบบ ฟื้นฟูกำลังใจตัวเองครับให้ให้จบให้ได้
คุยนกหวีดอ่ะ นี่ไงคนต้อนนกหวีดเขาหานกหวีดกันไปเป่าตื่น
สามารถอย่ากิน
นกหวีดเนี่ยนะประจำ
โอ้ไม่ได้นะตำรวจน้ำนี่ไม่ได้เลยนะ สามศูนย์เขามองอยู่ หายเลือกเลย
เดี๋ยวสามศูนย์กลับไปเมียฟันไทย
จริงเหรออันนี้โอ้สี่ศูนย์นี่แบบโอ้โห ฆ่าเลยเนี่ยฆ่าน้องเลยเนี่ย
ใช่น้องผมจะย้ายไปอยู่บ้านเดียวกับน้องนี่ครับ
อ๋อเหรอสามศูนย์ที่ไหนครับ ที่ไหนนะ เลยเหรอ เฮ้ย กูอยู่ด้วยดิ จะย้ายไปเหรอครับ
ครับ
จากที่นู่นเอาสามศูนย์เข้าตชด
ไม่ใช่ครับ ตำรวจภูธร
อ๋อแต่สี่ศูนย์จะย้ายไปภูธร
ครับ ทำเรื่องสองปีนะครับ
แต่ไม่ได้ทีนึง
ไม่ได้
ไม่ยอมปล่อยตัว
โดนแทงลูกโซ่ครับ
ยืนรอยืนฟังกูเลยสิ
เขายืนอยู่ ตรงนั้นก็มีแสงพวกผม มีสองขาแต่แบบไม่เห็น เขาเขาตัวใหญ่นะเขาเขามองไม่เห็น
สามหก
เขาเป็นคนที่ตอนกลางวันจะเดินเสียงดังแต่ตอนคืน
ไม่ต้องไม่ต้องมาหวานใส่กันนะ ต้องมาหวานหวานพอแล้ว
ทำไมไม่เกิดมาถนัดซ้าย
เขามีวิชาขับรถที่โดนเป็นร้อยนะแต่เขาขับรถโดยที่แบบไม่เอาเท้าแตะพื้น
คือบางทีต้องใส่ตะกอนวันคุยไปเยอะ
ไม่มีประโยชน์
ที่จะเลิกกินเหล้า
โอ้
พี่
ไม่มีประโยชน์เลย
เนี่ยเป็นคนอยู่บ้านอยู่นี่ขายส้มตำอยู่
ลาดลาด
บ้านอะไรครับ
เขาลูกเป็นผู้หญิงครับลูกเขา
เกินมาเนี่ยเกินมาเนี่ย
ต้นต้มครับ
กุ้งตัวเดียว
เขาเรียกว่าสูตรคู่นะครับ
พาเขา
ไม่สองสูตรแล้วมาที่สูตร
ตายเลยนะเว้ย
รู้ไหมใจเย็นนะ
โอ้ไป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  ทำไมไม่ลงอวนล่ะกันเนี่ยลงอวนมันก็เจอแล้วเนี่ย
ชงเข้มเลย วันนี้เพื่อนด้วย
จิบเย็น
อ๋อเหรอ คงคูด้วยแต่มึงเห็นแก่หน้ากูเห็นแก่หน้าบอกให้เลย ชิบหายต้องเห็นแก่หน้า
แกกำลังจิบเย็นๆอยู่ครับ
เพื่อนสนิทกันไงเพื่อนสนิทกัน
อ้าววันนี้ออนแมสนะครับ
หน้าขยับชนครับ ขยับให้ชนครับ
วันนี้นักเรียนออนแมสรับประทานอาหารนะครับ เพื่อความคุ้นชินนะครับ ในการ ใช้ปากหายใจนะครับใช้ปากหายใจนะครับ
ดึงเข้าหาตัวครับขยับนิดนึงครับ ได้ได้ครับ ขยับชนนะครับคนสุดท้ายขยับชนเลยครับ คนสุดท้ายดึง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 เข้าหาตัวอีกครับคนสุดท้าย ดึงดึงเข้าหาตัวครับได้ได้ครับลงอีกครับลงอีกครับ ได้ได้ครับ
ลงขึ้นมา แรก แรก นั่นแหละครับ พาเพื่อนปฏิญาณ ขอ
กล่าวคำปฏิญาณครับพวกเรา ปิดตัวครับพัดชับ กล่าวคำปฏิญาณครับพวกเรา เรา ความเชื่อมั่น ความศรัทธาในวิชาชีพ ให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ด้วยความจริงใจ จะนำมาซึ่งความเป็นเกียรติ สองจาก เชิญรับประทาน
กินไปก่อนกินไปก่อน
ไม่มีใครบอก เคยบอกแล้วเคยพูดแค่มีนกหวีดเฉยๆไม่ได้บอกว่าจะเป่า ตกลงยังไงบอกที่ พูดอย่างนี้แล้วกันนะ
คนธงนะครับออนแมสนะครับออนแมสรับประทานอาหาร ตอนไหนจะเปลี่ยนธงเนี่ยพลธงตอนไหนจะไปเอาธงมา <laughs> อะไรเนี่ย วันนี้นะ วันนี้ต้องได้ธงคืนนะ เดี๋ยวไม่สวยอ่ะถ่ายภาพไม่เห็นธงเลย
เราจะได้รู้ว่าเราต้องการไหน
วันนี้เอาธงกลับมาให้ได้นะนักเรียน
ครับพี่
นู่นอยู่เกาะเป็ดเดี๋ยวครูว่ายไปที่เกาะเป็ดให้นักเรียนว่ายไปเอานะ สามสิบเจ็ดคน เนี่ยธงมันอยู่ในน้ำเนี่ยวันนี้ต้องได้ธงคืน โอ้ครูมาครูยังไม่ได้ถ่ายรูปกับธงเลย เป็นธงอะไรเนี่ย ครูครับวันนี้ครูจะเอาธงไปปักที่เกาะเป็ดให้นักเรียนว่ายไปเอาใช่ไหมตอนเนี้ย
โหดไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอก
เอาไปซ่อนไว้ในทะเล ธงหายตอนไหนผมยังมายังไม่ได้ถ่ายรูปธงเลยเนี่ย
ยังไม่ทันถึงชั่วโมงเลย
โอ้โห
ไม่ใส่ใจเลยเรียนหูตาไม่ไวเลย
ผมมันไม่ไม่น่าเชื่อเลยแบบมาเอ้าธงหายแล้วยังไม่ได้ถ่ายเลย
ทรมานไหมนักเรียน ทรมานไหมใส่แมส นอนแมสกินข้าวเนี่ย
นี่คนคนคนที่เป็นนี่ไม่มีฝ้าขึ้นนี่แสดงว่าได้นะเนี่ยคนที่ฝ้าแอบหายใจ
แอบหายใจ พเยอะไงพเยอะเอาไว้มุมจมูก
ฮะ อะไร
น่าสงสารแท้เอาเอาเอาแมสออกแมสออกแมสออกคอ
ทีแรก ทีแรก
เดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อย
อืม
โอ้มันจะดีใจใหญ่
<laughs>
เอาตามสบายตามสบาย
สี่ศูนย์ครับชินยังครับกับการใส่แมส ที่กินข้าวเมื่อสักครู่ได้ยัง
พอได้อยู่ครับ
ได้แล้วใช่ไหม
บุยา
วันวันวันแรกนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับบุยา
ก็ เทคนิคการก่อนลงทะเลนะครับให้หาน้ำยาล้างจานหรืออะไรอ่ะเช็ด หรือว่าใช้น้ำลายนะครับก่อนว่ายน้ำระยะไกลนะครับในทะเลอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ น้ำทะเล <laughs> มันไม่เหมือนน้ำเนี่ย เข้าไปปุ๊บแสบตาแน่นอนครับผมบอกเลย คือแบบมันจะไปยังไงอะยังพลิกหน้ากากเลยอะถ้าน้ำเข้าตาน้ำทะเลเข้าตายังไงเข้าไปในแมสเรียบร้อยครับแสบตา แล้วมันจะน่าเบื่อตอนที่แบบมันจะไม่สวยตอนถ้าหายใจแล้วมันเป็นฝ้าทำยังไงก็ได้ให้หน้ากากไม่เป็นฝ้า ครูจะใช้แบบ ซันไลหรือเบมี่บายอะไรอะทาทา ไม่เป็นฝ้าถึงเราแอบหายใจไปมันก็จะใสไง แต่ว่ายน้ำสนุกนะนักเรียน ถ้าเมื่อไหร่ถ้าน้ำเข้าไปนิดนึงอ่ะ พลิกหน้ากากเนี่ยไล่น้ำโอ้โหแสบตา แต่ก็นั่งได้อะนั่งบุยนั่งบุยได้นั่งบุยแล้วก็ ชิวๆหรือว่าจะอุ้มอุ้มไปก็ได้นะยังไงก็ผ่านแต่มันจะช้ากอดบุยตีขาไปก็ได้ แต่มันจะไม่ทันเวลา กับข้าวรุ่นนี้อร่อย ข้าวน่ากินมาก หาสองแปดเนี่ย เป็นไงบ้างครับสองแปดวันนี้ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็ วันนี้ว่ายน้ำก็รู้สึกมีมีแรงขึ้นครับ
อ๋อมีแรงขึ้น
ครับ ข้าวอร่อยด้วยครับ
อืมโอเค
ครับ
บอกที่บ้านว่าไงครับที่มาเรียนเนี่ย
ก็
แอบมา
แอบมาครับ
ว่าแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนี่สองแปดแอบมานะครับ วันหยุดแทนที่จะพาไปเที่ยวเออ
ขับลาแอบมาครับ
เออใช่ไหมครับ ในในหัวเออฉันมาทำอะไรที่นี่หรือเปล่า มันหยุดยาวด้วยเนี่ย
ครับ
ที่บ้านนี่น่าจะหน้างอเลยนะครับ
ครับ
หน้างอไปแถวบ้าน ครับเป็นกำลังใจให้นักเรียน หลักสูตร Rescue Swimmer รุ่นหกทุกนายนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไปทานข้าวกันนะครับเป็นกำลังใจนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ